สวัสดีครับ วันนี้ภาษาล้านนาวันละคำ มาพบเจอท่านอีกแล้วนะครับ วันนี้เสนอคำว่า เปิงใจ๋ เปิงใจ๋เป็นคำกริยาครับ แปลว่าพอใจหรือถูกใจ เปิงใจ๋ มักใช้กับผู้คนหรือว่าสิ่งของ เช่น อ้ายหยังมาเปิงใจ๋น้องแต๊ว่า แปลว่า พี่ถูกใจ หรือว่าพึงพอใจน้องที่สุด คำว่าเปิงใจ๋จึงแปลว่า ถูกใจ พอใจ ใช้กับสิ่งที่เราพอใจ เราพึงพอใจ